ครับกลับมากันอีกแล้วนะครับกับ Shopee Candy นะครับคลิปนี้พามาเล่นด่านที่ 71 ถึง 75 นะครับ ไม่รู้จะผ่านไปถึงหรือเปล่าเดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับจัดไปด่านที่ 71 54 สีน้ำเงินให้มา 8เอ้ยไม่ใช่ให้4สีน้ำเงินกับ 8 สีส้มครับที่ต้องการให้มา 25 มุก ฮะอะไรกันเนี่ย ทำไมมันมี candy อยู่แค่นี้ ให้มา 25 มุก สีน้ำเงินจะเก็บพอไหมครับเรามาดูนะครับ สีส้มอีก8แสดงว่ามันจะต้องการแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช้ระเบิดเก็บสีส้มทีละ2ที จะรวดมา อาจจะรวดดีกว่าครับ ระเบิดมารออีกแล้วจะรวดมาครับ แบบนี้นะครับเก็บสีส้มแบบนี้ หรือถ้าไม่อยากแบบนี้ก็เป็นไอเทมปลาก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าสีน้ำเงินเราก็ต้องเก็บด้วยนะ ไอเทมปลาก็แบบนี้ก็ได้ครับ ระเบิดสีส้มผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับด่านที่ 71เผื่อบางคนยังเล่นไม่ผ่านนะครับดูเป็นแนวทางไว้ ยาวไปครับด่านที่ 72 ต่อเลยนะครับด่านที่ 72 อยู่ไหนอยู่นี่ จัดไป ด่านนี้ต้องการแค่1ลูกกิ้งสีน้ำตาลเองนะครับแต่อยู่ด้านขวามือ หมายความว่าเราต้องทำลาย candy ที่อยู่ใต้ลูกกิ้งสีน้ำตาลให้หมดนะครับลูกกิ้งสีน้ำตาลถึงจะตกลงมาได้ ดูเหมือนง่ายนะครับ ไอเทมปลาน้อยมาปลาน้อยมา สะสมปลาน้อยไว้เยอะ เหลืออีก2ทีอีก2 candy เองนะครับที่อยู่ใต้ลูกกิ้งสีน้ำตาล มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ปลาน้อยไป เรียบร้อยนะครับ วิเคราะห์ด่านให้ดีๆวางแผนให้ดีๆแล้วก็จะผ่านไปได้โดยง่ายนะครับด่านนี้ ยาวไปครับด่านที่ 73ด่านนี้22บล็อกใส่ที่ต้องการนะครับให้มา20มูฟ ไอเทมปลาจงมา
สุดยอด
บล็อกใส่อยู่ทางซ้ายมือหมดเลยนะครับแถมมีไม้กั้นบางอันด้วยซ้ำ
ดีงาม
จะรัวจงมา
เลิศอ่ะ ดีงาม สุดๆไปเลยอ่ะ ดีงาม
เกือบแล้วเห็นไหมครับเกือบแล้วครับเกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับด่านที่73อีก2ด่านนะครับ เราต้องมาจัดกันให้หมด
ดีงาม
ทำเป็นคลิป สั้นๆไปนะครับคลิปหนึ่ง5ด่าน อย่าด่านที่73แล้วมาดูด่านที่74กันต่อเลยนะครับ ด่านที่74นะครับ ด่านนี้ต้องการ6สีเขียวนะครับมีไม้กั้นอยู่ด้วย4อันนะครับผม โอ้โห เอาไอเทมจรวดเอ้ยไอเทมระเบิดก่อนครับด้านล่างเอ้า
ดีงาม
มาแล้วครับไอเทมระเบิด
เลิศอ่ะ
ไอเทมปลาน้อย เหลืออีกแค่
เหลือเชื่อ
2สีเขียวนะครับเราก็จะผ่านมาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับด่านที่74พ่อกับแม่
สุดๆไปเลยอ่ะ ดีงาม
สวยงามนะครับด่านนี้ถึง3ดาวไหมน่าจะถึงนะครับ
เลิศอ่ะ
3ดาวเรียบร้อย มาครับด่านสุดท้ายนะครับของคลิปนี้ด่านที่75นะครับผม ยาวไป ด่านที่75ต้องการ4ลูกกิ้งสีน้ำตาลนะครับตอนนี้หน้าจอมีอยู่แค่2ต้องทำลาย candy ให้ออกมาเยอะๆลูกกิ้งถึงจะมานะครับ
เลิศอะ
ระเบิดครับระเบิด
สุดๆไปเลยอะ เลิศอะ เลิศอะ
โอ้โห ด่านนี้จัดว่ามันนะครับทำลายได้มัน จรวดจงมา มาแล้วไงครับมาแล้วก็จับสิครับจรวด
สุดๆไปเลยอะ เลิศอะ ดีงาม
เอาจรวดไว้ก่อนนะครับ ไปปลดปล่อยไปอีกหนึ่ง
เลิศอะ
จรวดจัดการไปเลยลูกพ่อ เรียบร้อยนะครับด่านที่75ด่านสุดท้าย ของคลิปนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกัน EP ต่อไปนะครับด่านที่ 76-80 แล้วเจอกันครับ